สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาเกาะติดสถานการณ์ชายแดนไทยประจำวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข่าวด่วนวันนี้ไทยปิดเกมกัมพูชาคาดจับมือฟิลิปปินส์ปิดห้องล้อมปราบเรียบร้อย
สถานการณ์ที่พลิกผันทำให้ผู้นำระดับสูงต้องเร่งปรับกระบวนทัพเพื่อรับมือกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับ
ล่าสุดมีการส่งตัวเฉินจือมือขวาคู่บารมีหักหลัดส่งให้จีนแบบดื้อๆเลยครับ และอัปเดตด่วนจากชายแดนทอใหญ่ยึดของกลางสุดแปลกเป็นตุ๊กโตยางของทหารกัมพูชา พร้อมตรวจพบโดรนบินรุกล้ำเข้ากองบิน ยี่สิบเอ็ด อย่างต่อเนื่องสถานการณ์ตึงเครียดหนัก เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามเจาะลึกรายละเอียดกันเลยครับ เริ่มต้นที่สถานการณ์ชายแดนแม้กัมพูชาประกาศห้ามบินโดรนแต่ความจริงคนละเรื่อง
คุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้พบโดรนจำนวนมากบินว่อนเหนือฟ้าชายแดน จุดที่พบหนักที่สุดคืออรัญประเทศและอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วครับ
ชาวบ้านในพื้นที่ต่างตื่นตระหนก และพากันออกมาดู เนื่องจากโดรนลึกลับ บินวนหนาแน่นกว่าเมื่อก่อน
คุณป้าครับเห็นโดรนเยอะไหมครับ
เยอะมากค่ะ กลัวจะลบกันอีก ชาวบ้านกังวลมากครับ เกรงว่านี่อาจเป็นสัญญาณของการปะทะรอบที่สามเร็วๆนี้
ไม่ใช่แค่สระแก้วครับกองทัพภาคที่สองรายงานด่วนพบโดรนไม่ทราบฝ่ายหลายลำ
โดรนปริศนาหนึ่งลำบินลึกเขตอำเภอวารินชำราบมุ่งหน้าสู่ตัวเมืองอุบล
เส้นทางบินน่ากลัวมากครับ เพราะมันมุ่งตรงเข้าใกล้เขตกองบิน ยี่สิบเอ็ด ของไทยเรา
อีกจุดที่พบคืออำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษยังไม่ทราบแหล่งที่มาแน่ชัด แต่ถ้าให้คาดการณ์คงไม่มีใครอื่นนอกจากฝั่งกัมพูชาที่ชอบบินก่อกวนแบบนี้ ปากบอกประกาศแบนแต่การกระทำสวนทางเชื่อใจไม่ได้จริงๆสำหรับเพื่อนบ้านรายนี้ มาดูที่แนวรบเขาพระวิหารบ้างครับฝั่งไทยเราได้เปรียบเรื่องชัยภูมิสูงข่มศพ ภาพถ่ายมุมสูงเผยให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของสิ่งปลูกสร้างตลอดแนวชายแดนอย่างชัดเจน
เรามองเห็นทุกความเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางขึ้นเขาหรือกิจกรรมบนยอดเขา
พบว่าทหารกัมพูชากำลังเร่งรีบซ่อมแซมฐานที่มั่นและเสริมความแข็งแกร่ง
มีการเพิ่มกำลังพลขนส่งเสบียงและขยายฐานออกไปอย่างผิดสังเกตในช่วงนี้
การเร่งสร้างฐานใหม่ อาจเพื่อรองรับกำลังพลชุดใหม่ที่จะเข้ามาเสริมตลอดแนว เขาพระวิหารคือจุดยุทธศาสตร์เดียว ที่กัมพูชาพอจะเอาไว้ต่อรองกับไทยได้
ไทยเราจับตาทุกย่างก้าวครับ การขนย้ายทุกอย่างอยู่ในสายตาเราที่อย่าสูงกว่า
แต่เดี๋ยวก่อนครับกัมพูชาก็โวยวายกลับอ้างว่าไทยส่งโดรนรุกล้ำน่านฟ้าเขา รัฐบาลกัมพูชาออกแถลงการอ้างตรวจพบโดรนสอดแนมไทยบินเข้าจังหวัดโพธิสัตว์
กัมพูชาอ้างว่าวันที่ ห้าถึงเจ็ด มกราคมมีโดรนไทยบินเหนือจังหวัดโพธิสัตว์และเกาะกง
เขากล่าวหาว่าไทยละเมิดดินแดนโดยระบุพิกัดบินเข้าทางด่านชายแดนจานจามเยี่ยม
อ้างข้อมูลวันที่ หก มกราคมโดรนไทยหนึ่งลำบินจากประตู ห้าสิบหก เข้าตำบลธมดา
กัมพูชาบอกประสานกองทัพเพื่อปกป้องอธิปไตยขู่จะใช้มาตรการทางกฎหมาย คือไทยอาจจะบินลาดตระเวนปกติ หนึ่งถึงสอง ลำแต่กัมพูชานี่สิครับมาที ห้าถึงหก ลำเลย ทางฝั่งกัมพูชาแจ้งว่าเตรียมความพร้อมขั้นสูงเสริมกำลังและรักษาความปลอดภัย มีคลิปหลุดออกมาครับผบ.ทบ.กัมพูชาสั่งเร่งผลิตกำลังรบชุดใหม่ด่วนที่สุด
ภาพการฝึกทหารใหม่ส่วนใหญ่คัดเลือกมาจากเกษตรกรและชาวสวนที่เพิ่งเสร็จสิ้นฤดูเก็บเกี่ยว หลักสูตรเร่งรัด หนึ่งถึงสอง เดือนหวังผลิตทหารให้ทันทดแทนกำลังพลที่สูญเสียไป
ฝั่งนั้นพยายามบอกว่าพร้อมรบแน่นอนแม้ฝึกสั้นๆแต่คุณภาพน่าสงสัยนะครับ
คลิปปล่อยออกมาเป็นระยะทั้งที่ความจริงสูญเสียหนักแต่ก็เกณฑ์คนมาเติมเรื่อยๆ
มาที่เรื่องแปลกแต่จริง ทหารพรานไทยเข้าเคลียร์ฐานกัมพูชา แล้วเจอสิ่งนี้
คุณผู้ชมเชื่อไหมครับ ในฐานที่มั่นเราพบตุ๊กตายางซุกซ่อนอยู่กับเสบียง สภาพคือขาวสวยผมบลอนด์เรายึดมาเป็นของกลางเรียบร้อย หลักฐานคาตาเลยครับ
กัมพูชาไม่ได้จนนะ อาวุธใหม่กระสุนเป็นหมื่นนัดอาหารแห้งเพียบพร้อมรบมาก
แต่ใจไม่ถึงครับพอปะทะจริงก็ทิ้งฐานทิ้งตุ๊กตายางหนีกระเจิงไม่คิดชีวิต เปลี่ยนเรื่องมาดูการเมืองอาเซียน กัมพูชากำลังผวาหนักเพราะประธานอาเซียนเปลี่ยนมือ
ปีนี้ฟิลิปปินส์รับไม้ต่อจากมาเลเซียซึ่งฟิลิปปินส์สนิทกับไทยมากกว่าอย่างแน่นอน ไทยเปิดบ้านต้อนรับรมว.ต่างประเทศฟิลิปปินส์ปิดห้องหารือกันเครียด คาดว่ามีการคุยปัญหากัมพูชาด้วยท่าทีอาเซียนปีนี้อาจเปลี่ยนไปไม่เข้าข้างกัมพูชา ยุคอันวา มาเลเซียเป็นอาจเอียงไปทางนั้นแต่ฟิลิปปินส์สายตรงอเมริกาไทยได้เปรียบ
ฮุนเซนเริ่มนั่งไม่ติด ยิ่งเห็นข่าวสหรัฐบุกจับประธานาธิบดีเวเนซุเอลา
ด่วน สถานการณ์พายุโซนร้อนซีกำลังทวีความรุนแรงขึ้น ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย โปรดอพยพไปยังที่ปลอดภัยโดยด่วน
จีนก็เอาจริงเรื่องสแกมเมอร์ บีบจนกัมพูชาต้องยอมส่งตัวเฉินจือกลับจีน
นักธุรกิจรายใหญ่ที่ถูกจับตามองว่ามีความเชื่อมโยงกับกลุ่มทุนสีเทาและเป็นท่อน้ำเลี้ยงสำคัญให้แก่ขั้วอำนาจเก่า
การจับกุมเกิดขึ้นในกัมพูชา ส่งตัวข้ามแดน สะเทือนเครือข่ายสีเทาทั่วภูมิภาค
ก่อนหน้านี้สหรัฐยึดบิตคอยน์กว่า ห้าร้อย ล้านบาทไทยยึดทรัพย์อีกหมื่นล้าน
เฉินจือถูกกล่าวหาว่าเป็นบอสใหญ่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ฟอกเงินผ่านคริปโตมหาศาล
สหรัฐและอังกฤษคว่ำบาตรเครือข่ายนี้แล้วการส่งตัวครั้งนี้คือจุดจบสายเปย์
การที่ฮุนเซนยอมปล่อยมือขวาแสดงว่าโดนบีบหนัก หรืออาจเป็นการตัดตอน ชาวกัมพูชาในโซเชียลเดือดครับเรียกร้องให้สหัสมาจับฮุนเซนไปขึ้นศาลด้วย
กระแสในเน็ตเป็นไงบ้าง
แรงมากครับ เขาอยากให้จับผู้นำด้วย
ข้อหาคือรับเงินจากแก๊งสแกมเมอร์ ประชาชนมองว่าควรโดนลงโทษเหมือนเฉินจือ
ตัดภาพมาที่ท่าทีล่าสุดกัมพูชาเริ่มเสียงอ่อนรองนายกออกออกมาพูดหวาน
ประกาศยืนยันเลือกสันติภาพ บอกไทยกับกัมพูชาต้องเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน
อ้างว่าสถานการณ์ตึงเครียดคลี่คลายแล้วทุกอย่างกำลังกลับสู่เส้นทางที่ถูกต้อง
ปากหวานก้นเปรี้ยวครับสามวันดีสี่วันไข้ เดี๋ยวก็กลับมาเรียกร้องดินแดนอีก
ใครชอบความบันเทิงแนะนำ เอ็น เอฟ Streaming เริ่มต้น สี่สิบเก้า บาท ประหยัด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดูหนังฟังเพลงลื่นไหลครบจบในที่เดียวสนใจดูรายละเอียดได้เลยครับ
ย้ำอีกครั้งครับอย่าไว้ใจกัมพูชาขนาดมือขวายังโดนส่งตัวได้สถานการณ์ไม่แน่นอน
การผลิตกำลังรบใหม่ การขนย้ายอาวุธ ยังมีให้เห็นตลอดแนวชายแดน
เราต้องระวังตัวทุกฝีก้าวครับ กองทัพไทยไม่ประมาทเตรียมพร้อมรับมือเสมอสำหรับวันนี้ผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ
ชอบข่าวเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
มีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์คุยกันได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ